เอ้ย แม่อยู่หลังบ้าน ทำอะไร
นี่ห้องรกมาก ไม่ใช่หรอบ้านนั้น เป็นแบบลู่ วิ่งที่อยู่ใต้บ้านเราค่ะ นี่ก็เป็นลำบลินขนาดจิ๋วนะคะ แล้วก็เป็น
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เรา อยู่บนห้องแล้วนะ คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อาจจะเห็นพื้นหลังแบบว่าแปลกๆไปนะ คือเรามาถ่ายบนที่นอน เพราะว่าบนข้างตรงพื้นน่ะรกมากนะคะ ก็เลยไม่รู้จะถ่ายที่ไหนนะคะ ก็เลยมาถ่ายบนที่นอนนี่แหละ แล้วจะเห็นหยาบๆยุ่ยๆยังก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาแบบละเอียดกันเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ อย่างแรกซื้อมาเป็น ตั้งซื้อมาเป็นก็จะเป็นพวกน้ำอันนี้นะคะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำลามูเนียหรือเปล่านะ
ก็จะเป็นสีฟ้านะคะนี่ยังไม่ได้เปิดเลยแต่ว่าซื้อมา2ขวดอีกขวดนึงกินไปแล้วกับน้องกับเพื่อนนะคะนี่นะเป็นน่าจะรสโซดานะคะ คือน่ารักมากเลยนะต่อไปก็จะเป็นรสองุ่นนะคะเป็นแบบนี้นะแต่ว่านี้มันจะไม่มีภาษาอังกฤษแบบตรงขวดแบบอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมเป็นยี่ห้อซันกาเลียมั้งนะคะก็ฝาขวดเป็นประมาณอย่างนี้นะคะเห็นใช่ เห็นใช่
ก็นี่นะคะ น้ำก็จะรสชาติซ่าๆอร่อยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ มาเป็นสลามจีด้านะคะ ไม่ใช่สลามพี่พลอยนะ ตอนแรกเราก็นึกว่าสลามพี่พลอยนะ เราก็เลยซื้อมา แต่ว่าเป็นของเจด้าก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาที่รองก่อน นะ เพราะว่ามันจะเปื้อนที่นอนนะคะ โอเค ถ้าเปื้อนที่นอนเราก็โดนแม่ด่า เพราะเราทำหกไปเยอะมากเลย เห็นไหมมันเหลือนิดเดียวละ โอเค เรามาเปิดกันเลยนะคะ
คือตอนแรกตรงนี้มันจะปิดใช่ไหมแล้วก็เปิดเน็ตออกนะคะพอเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็อันนี้หน้าตาเหมือนของพี่พลอยเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนแล้วก็เป็น wowpony ด้วยนะคะนี่ ก็เดี๋ยวมาจิ้มกันเลยนะคะสีจะเป็นฟ้ามุกนะ ก็จิ้มฟินนะคะนี่ ก็ถ้าใครเคยเล่นก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะแต่นี่เราไม่รู้นะว่าเพราะอากาศมันเย็นหรือเปล่าเพราะเราอยู่ในห้องแอร์นะว่าจะแบบอย่างเงี้ยค่ะยังไงแต่ว่าคือเห็นเขารีวิวกันมันยืดมากเลยแต่ว่ามันไม่ยืดเท่าไหร่นะเห็นปะไม่ค่อยยืด เดี๋ยวเราจะมาจิ้มบนนี้นะคะ นี่นะจิ้ม แล้วมันจะแบบเด้งๆนะคะแบบเด้งๆ อันนี้ก็จะมีเขียนว่ากาแล็กซี่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตอนที่ซื้อมาเป็นฟ้ามุกอย่างนี้เลยนะไม่ได้เป็นกาแล็กซี่อะไร ค่ะ ติดเสียงเลยนะ ประมาณนี้นะคะก็ปิดไว้นะคะเก็บรักษาไว้นะ
มันจะได้ไม่แห้งนะคะ โอเคไปดูของอย่างต่อไป คือความจริงนะ ก็จะมีขนมญี่ปุ่นของน้องด้วยนะ บลาบลาบลานะคะ ก็แต่ว่าคือเราน้องไม่ยอมให้เอาขึ้นมาต่อไปจะเป็นแอปเปิลนะคะนี่ เราขอเอาสกุชชี่ออกมาก่อนนะที่เราซื้อมา อย่างแรกกันเลยนะคะ จะเป็นแอปเปิลนะคะนี่ ไม่ใช่แอปเปิลโอ้ยพูดผิด ติ๊งตองละเป็นสตรอเบอรี่นะคะ น่ารักมาก ซึ่งเรากลัวตรงนี้หักมากเหมือนจุกนมนะคะไอบลูม อันนี้เป็นของ Basic Bag นะคะ นี่เห็นไหม Basic Bag กับ iBloom นะคะนี่ แพ็กเกจคือมันงดงามมากเลยนะทุกคนแบบ สวยมากแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะ ซื้อหน้าร้านแบบสูงมากนะคะ ราคาแบบประมาณชิ้นละเป็นพันนะคะ ตกทีละเป็นพันเนาะเกือบพันอะเอางี้ดีกว่า นะคะ ก็สโลว์เดี๋ยวเราจะคือแบบตรงใบมันใหญ่มากนะคะ ชิ้นแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนดู นี่นะคะ ใครแบบมีก็น่าจะแบบ ฟินกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะหาลายเส้นให้เพื่อนๆดูนะ แต่เราก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ
ไฟไม่พอก็ขออภัยนะคือเรามาถ่ายบนที่นอนแล้วไฟมันก็ส่องไม่ถึงก็นี่จะเป็นลายเส้นนะคะ นี่กล้องไม่โฟกัสด้วยนะคะทุกคนขออภัยอย่างสูงคือกล้องใช้งานเลยแรงมากนะคะทุกคนแบบ เนื้อแน่นมากทุกคนแบบขอขยับนะรอบนึง ทุกคนบอกว่าเอาของตัวเองนะคะมาขยับไม่ดีนะคะก็เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์จัมโบ้นะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูแอปเปิลกันเลยดีกว่าเนาะ นี่แอปเปิล เดี๋ยวสตรอเบอรี่ออกไปก่อน ชึบแอปเปิลนะคะนี่ แพ็กเกจแอปเปิลก็จะน่ารักเนาะแบบสวยงาม
มันไม่รู้ว่าแอปเปิลหรือเปล่ามันกลิ่นแบบเหมือนสาลี่มากนะคะเขาบอกว่า อะไร Eat 2011 Kitty Creative Fruity Fresh นะคะเป็นผลไม้สดชื่น mango แบบแอปเปิลนะเป็นแอปเปิลเนาะแต่กลิ่นเหมือนแบบสาลี่มากเขาบอกว่า jumbo juicy apple คืออะไร จัมโบ้ชิ้นยักษ์แบบชุ่มฉ่ำอะไรไม่รู้นะ แบบจัมโบ้ชุ่มฉ่ำชิ้นยักษ์แบบมัน juicy มันแปลว่าอะไร แบบความฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เป็น squishy by Kitty Creative นะคะก็คือ squishy โดย Kitty Creative นั่นเองต่อไปเป็น อะไรก็จะเป็นอินสตาแกรมนะคะของ Kitty Creative แล้วก็เว็บไซต์บาบาบานะคะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ของเล่นแล้วก็ห้ามกินนะคะดูสตรอเบอรี่เลยเนาะอ๋อสตรอเบอรี่มันจะเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นของไอ้บูมเป็นอย่างนี้หมดเลยนะก็นี่นะคะของคิตตี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแอปเปิลสีเหลืองนะมีสีเดียวนะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรโฟมมั้งมันของลูกพีชนะคะวันนี้มีอะไรติดไม่รู้นะกลิ่นหอมมากทุกคนแล้วเนื้อนุ่มแบบบางบางมาก
คลิปตัดประมาณ 3-4 รอบได้นะคะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นการแอปเปิลน่ารัก เป็นสีทองด้วยนะ เราเพิ่งสังเกต แล้วก็กลัวขาดมากจริงๆ นี่มันจุกนมไอบูมเนาะ กลัวขาด คือเนื้อนุ่มมากนะคะทุกคนดูนะ คือบีบแทบไม่ต้องใช้แรงนะ เราจะมาดูว่า อันนี้ลายเส้นเนาะ เห็นไหม ก็จะไม่ค่อยเห็น เฮ้ยแสงทำไมมันเพิ่มล่ะ นี่นะลายเส้นเอ้ย
เราจะมาดูกันเลยนะ แอปเปิลมั้งนะก็ไม่รู้นะคะ มันก็พอๆกันนะ พอๆกันนะคะโอเคทุกคนชอบชิ้นไหนนะจัมโบ้เนี่ยสองชิ้นนี้ชอบชิ้นไหนคอมเมนต์บอกเราด้วยนะนี่คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หวังว่าราคาแอปเปิลจะถูกกว่าสตรอเบอรี่นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้เลยเป็นส้มกับแอปเปิลแบบมินินะคะเดี๋ยวเราจะใส่แพ็กเกจมาให้ก่อนนะ
นี่นะคะก็จะใส่ได้ประมาณ3ชาติ ก็คือใส่ยากมาก โอเค ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ อันแรก ซึ่งแพ็กเกจก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า smell like fruit นะคะ ก็คือกินเหมือนผลไม้ แล้วก็ของ Basic Bag เหมือนกันนะ หรือ iBloom นั่นเองนะคะ ก็ทำร่วมกันนั่นแหละ Basic Bag คือถุง original นะถุงแบบ basic ลายเส้นอยู่ตรงนี้ได้เลย ลายเส้นเขียนว่า China นะคะทุกคน Oh my gosh แปลกมากทุกคน แปลกมากจริงๆ ดูดิ งงเลย งง
นะคะเดี๋ยวมาดูส้มกันว่าลายเส้นอยู่ไหน ลายเส้นอยู่ไหนอะ
ลายเส้นอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้คลิปตัดอีกแล้วทุกคน คือเราแบบเหนื่อยมาก อะไรเครื่องมันเป็นไรนะ เราต้องรีบทำตัดต่อคลิปแล้วนะ เดี๋ยวจะมีไม่พอเนาะ นี่นะ ก็นิ่ม slow มาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไหน slow กว่า 1 2
ส้มนะคะ ก็สองชิ้นนี้เพื่อนๆชอบชิ้นไหนมากกว่ากันนะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะก็นี่นะเป็นของที่เราซื้อมามีประมาณนี้มั้งนะคะถ้าจำไม่ผิดนะแป้งหกหมดเต็มกระเป๋าเลยอื้อหือกินอื้อหือสุดยอดมากก็มีประมาณนี้นะที่ซื้อมา
ก็รกมากเลยนะคะห้อง โอเค ตามคลิปนี้ไปค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย